ยายเอ้ย เรื่องนี้ฟังแล้วสะอื้นเลยนะ พ่อเฒ่าคนหนึ่งลูกชายกับลูกสะใภ้ให้ช่วยเลี้ยงหมา รักหมายังกับลูกแท้ๆ
แล้วพ่อเขาก็รักหมาเหมือนกันละสิ
เออ แกมีไรก็แบ่งให้หมากิน แต่วันหนึ่งหมาดันกินของไม่ดีเข้าไป ตาย
โถเอ้ย
ลูกชายกับเมียไม่ฟังอะไรเลย ด่าแกยับ แล้วก็ไล่พ่อแท้ๆออกจากบ้าน บอกว่าหมาตายเพราะพ่อ
แล้วแกไปอยู่ไหนละตา
ป้ายรถเมล์นั่นแหละ แต่โชคดี ลูกสาวอีกคนขี่มอไซค์มาเจอ รับไปอยู่ด้วย ถึงจะจนก็ไม่รังเกียจ
น้ำใจลูกแท้ๆอยู่ตรงนี้แหละ
แล้ววันหนึ่งครอบครัวนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โห บุญแท้ๆ
ลูกชายที่เคยไล่ข้อกลับมาหา บอกว่าลำบาก แต่แกแค่ยิ้ม แล้วพูดว่า เราตัดขาดกันแล้วนี่
ฟังแล้วข้าวเย็นตักไม่ลงเลยนะตา